บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่หนุมานนะคะ สวัสดีงานคัสตอมพร้อมเล่นกับปนุชค่ะ สวัสดีโขนพิพิธด้วย สวัสดีทุกๆบ้านเลยค่ะ อ่า พี่หนุมานวันนี้เป็นคิวของบ้านนี้นะคะ โอเค งานคัสตอมพร้อมเล่นของปนุชเอง หัวน้องจะติดแน่นกับ body นะคะ ในขณะที่ก้มหน้าได้ เงยหน้าได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ หัวสามารถถอดออกจาก body ได้กรณีต้องการใส่เสื้อสวมหัวให้น้องนะคะ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถอดนะคะ ถ้าจอยคอหลวมจะทำให้การทรงตัวยากขึ้น หูน้องติดแน่นนะคะ ปนุชติดกาวให้แล้วถอดไม่ได้นะ เพื่อป้องกันการหลุดหาย ส่วนผมด้านหลังจะเป็นเส้นไหมนุ่มๆแบบนี้ สมมุติว่ามันแอบเข้าไปข้างในนะคะ ก็หาก้านอะไรเขี่ยออกมาแล้วก็จัดแต่งทรงได้นะคะ จะเป็นเส้นไหมนุ่มๆเหมือนผมเราเลย แต่ว่าเส้นเล็กและบางกว่ามาก โอเค body เป็น body ขนาดหนึ่งทับแปดนะคะ ไซส์ใกล้เคียงกับลาติวาย คัสตอมแล้วน้องดูสมส่วนแล้วก็เล่นสนุกมาก สามารถถอดโจงกระเบนได้นะคะ โจงกระเบนปนุษตัดแบบสวมไม่ได้ผ่านะ แต่ถอดได้ เผื่ออยากจะถอดโจงกระเบนให้น้องและไปใส่เสื้อผ้าแบบอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วว่าหรือว่าถ้าอยากจะกลับมาใส่โจงกระเบนเหมือนเดิมนะคะ ก็สวมลงง่ายๆลงไปตรงๆแบบนี้เลย เดี๋ยวนะ แล้วก็ดันตรงกลางนะคะ ดันตรงเป้าตรงกลางขึ้นแบบนี้ อ่า เรียบร้อยแล้ว พี่หนุมาน จงเขียวน่ารักเชียวแหละ พร้อมกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานคัสตอมพร้อมเล่นของปนุษนะคะ ขอบคุณที่ไว้ใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้ด้วย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ